สวัสดีครับผมนายนาจานนะครับมื้อนี้ก็สิมารีวิวพิณนะครับผมเป็นพิณโปร่งไฟฟ้านะครับผมไม้สักทองนะครับลายสวยงามนะครับผม พิณจากค่าย101บายครูพงษ์นะครับผมมีเหล็กขันคอให้ทุกตัวนะครับผม ลูกบิดสีเงินนะครับหัวพญานาคไม้โมกนะครับผม ลายสวยงามนะครับเป็นไม้สักทองนะครับยองนะครับเป็นยองเป็นไม้แตะนะครับผม3 สาย15 เฟตนะครับราคา 3,990 บาทนะครับผมจัดส่งฟรีนะครับผม อ่ะมื้อนี้เราจะมา test เสียงกันแบบสดๆนะครับสดๆเลยบ่ได้ผ่านแอมป์บ่ได้ผ่านภาคไฟฟ้านะครับอยากให้พี่น้องได้ยินเสียงพิณสดๆเลยนะครับผม นี่ครับผมเสียงสดๆนะครับผม อ่ะลุยกันเลยครับผม ครับผมเสียงสดๆกระซิบประมาณนี้เนาะครับเนาะราคานะครับราคา 3,990 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมแถม pick แถมสายสะพายแถมสายแจ็คครบชุดพร้อมเล่นนะครับ แถมประแจขันคอให้พร้อมนะครับพิเศษสุดนะครับผมแถมคลิปสอนดีดพิณฟรีจากนายนาจารย์นะครับ11 คลิปนะครับผมสอนเริ่มจากการจับ pick เลยนะครับ สอนเริ่มต้นจากศูนย์เลยจากการจับ pick และการเทคนิคการดีดทั้งหมดเลยนะครับผมสิรวบรวมไว้เป็น playlist นะครับอันนี้แถมฟรีนะครับสำหรับคนที่สั่งพิณจากร้านนายนาจารย์นะครับผู้ใดสนจิตสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมราคาตามนี้เลยนะครับ 3,990 บาทนะครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังช่องของนายนาจารย์นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเล่นพิณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ